สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็ทำให้กับแฟนลิเวอร์พูลเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่มาเนี่ยวันนี้คลิปลิเวอร์พูลเป็นคลิปแรกนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับข่าวใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของซดานชากิรีซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็เราจะพอทราบนะครับเรื่องราวของซดานชากิรีเนี่ยที่คล็อปเนี่ยจะขายซดานชากิรีนะครับ ส่วนดีลของทิโมเนอร์นะครับ ก็เป็นประเด็นที่ผมอดพูดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะได้รับข่าวดีนะครับ เพราะว่าทีโมเวเนอร์เนี่ยกำลังเข้าคอร์สเรียนพิเศษภาษาอังกฤษอยู่นะครับ คือต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอ่ะเพราะว่าจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับอาจจะเป็นข่าวร้ายของลิเวอร์พูล ข่าวร้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่ว่าคูตินโญ่จะไม่มาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ เพียงแต่ว่าเงินที่ได้จากการขายคูตินโญ่นะครับมันมีข้อตกลงอยู่ที่ว่าคูตินโญ่ต้องลงสนามให้กับบาร์เซโลนาถึง 100 นัด ถึงจะได้เงินประมาณ 18 ล้านปอนด์นะครับ เราไปดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ข่าวที่1นะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับก็วันนี้เองเนี่ยประเด็นของเซอร์ดานชากิรีเนี่ยมันมีเหตุมีผลเหมือนกันนะครับก็คล็อปเองนะครับให้เซอร์ดานชากิรีตัดสินใจเหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ข่าวของเซอร์ดานชากิรีเองเนี่ยเพียงแต่ว่ามันมีข่าวมูลในต่างประเทศแค่นั้นเองนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าเจอร์เกนคล็อปเองเนี่ยแท้จริงแล้วครับตามรายงานจากกาเซตา กาโชเมคาโต้นะครับอ่านผิดเลยนะครับก็สโมสรโรม่านะครับมีเจตนาที่ชัดเจนนะครับในการที่จะดึงเซอร์ดานชากิรีไปร่วมทีมนะครับก็ค่าตัวของชากิรีเนี่ยเหมือนที่เราทราบกันนะครับประมาณ 28 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็จะขายแล้วนะครับมีสโมสร CSK Moscow นะครับให้ความสนใจเซอร์ดานชากิรีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงเซบีย่าด้วยนะครับก็ตามประเด็นของข่าวแรกในวันนี้เนี่ยได้พูดถึงว่าเซอร์ดานชากิรีเองเนี่ยเป็นนักเตะในตำแหน่งที่คล็อปเนี่ยเอามาเป็นตัวสำรองของโมเมนซาร่านะครับแล้วก็ซาดิโอมาเน่ด้วยนะครับแต่ว่าการที่จะใช้งานชากิรีในตอนนี้เองเนี่ยเจอกับปัญหาการบาดเจ็บนะครับซึ่งคล็อปเองเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบปัญหานี้เท่าไหร่นักเตะเจ็บและใช้งานไม่ได้นะครับความคิดอีกอย่างนึงคือการปล่อยเซอร์ดานชากิรีออกไปตามที่เราทราบข่าวแต่ในมุมมองของข่าวในวันนี้นะครับคล็อปได้พูดว่า เซอร์ดานชากิรีนะครับเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะแทนสามประสานแนวรุกได้ถ้าสามประสานแนวรุกไม่มีใครเจ็บเซอร์ดานชากิรีก็จะไม่ได้แสดงผลงานได้นอกจากได้ส่งลงเป็นตัวสำรองนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็มีเหตุมีผลของมันเนี่ยว่าขายเซอร์ดานชากิรีดีไหมนะครับถ้าคล็อปไม่ขายคล็อปก็จะมีกำลังเสริมชั้นยอดต่อไปนั่นเองนะครับก็การขายเซอร์ดานชากิรีดีลนี้ยังไม่ชัดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเชสฟาบริกัสกันนะครับวันนี้เชสฟาบริกัสนี่ก็ออกเหมือนกับว่าไงอะให้ความคอมเมนต์ที่ดีนะผมดูจากข่าวอย่างนี้แล้วเนี่ยก็มีนักข่าวนะครับนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์เชสฟาบริกัสนะครับว่าคุณคิดว่าระหว่างพอลสโคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสตีเฟนเจอราร์ดของลิเวอร์พูลเนี่ยใครดีกว่ากันโอ้โหมันเป็นคำถามโลกแตกนะครับตอบ คุณแฟนทีมไหนคุณก็ตอบแบบว่าเข้าข้างทีมนั้นได้เลยนะครับแต่วันนี้เชสฟาบริกัสนี่ให้เหตุผลยอดเยี่ยมมากนะครับผมก็ชื่นชมนะว่าเชสฟาบริกัสได้บอกนะครับว่าระหว่างพอลสโคกับสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ย เทียบกันไม่ได้ สองคนมีดีคนละอย่างและก็เก่งกันคนละอย่างนะครับสิ่งหนึ่งนี่ที่ทั้งสองคนเนี่ย ทำอยู่ก็คือความจงรักภักดีของสโมสรให้กับสโมสรของเขาเองอะ พอลสโค ก็จงรักภักดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตีเฟนเจอราร์ดก็จงรักภักดีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองคนดีเหมือนกันครับพอตัวของเชสพูดไว้นะครับส่วนความเก่งกาจบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับเชสตอบกลางๆดีแล้วก็ทำให้คนมา ฟังอ่ะไม่ขัดแย้งนะครับก็ผมแปะทวิตเตอร์ไว้นะครับก็ลองเข้ามาดูกันนะครับว่าเชสพูดประมาณนี้นะครับผมก็สรุปให้ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีแอนดรูโรเบอร์สันนะครับมีอยู่คนเดียวแหละที่ลงหลักๆเลยนะครับวันนี้นะครับตามรายงานจากดอนบาลอนนะครับว่า สโมสรลิเวอร์พูลนะครับและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สนใจนะครับดาวิดอาราบานะครับแบ็กซ้ายของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมนะครับก็สัญญาของอาราบานะครับจะหมดกับบาเยิร์นมิวนิกในปี 2564 นะครับก็เหลือแค่ปีเดียวแค่นั้นเองนะครับแล้วในเวลานี้เองเนี่ยถ้าเป็นค่าตัวของอาราบานะครับอยู่ที่ประมาณ50ล้านยูโรตามข่าวแล้วก็ดอนบาลอนก็บอกนะครับว่า ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเซ็นสัญญากับ ดาวิดอาราบาได้และก็จะเป็นทางเลือกที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับทั้ง2ทีมได้เลยนะครับลิเวอร์พูลก็มีแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับแมนยูก็มีลุคชอกับแบรนดอนวิลเลียมนะครับฉะนั้น อาราบาอายุ 27 ปีแล้วนะครับสามารถเล่นให้กับได้ทั้ง2สโมสรนะครับแต่ในข่าวไม่ได้บอกนะว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูใครจะยื่นก่อนกันนะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเติมอาราบาได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอนดรูโรเบิร์ตสันเนี่ยลงทุกนัดถ้าเจ็บขึ้นมาก็จะเป็นเจมส์มิลเนอร์ลงแทนนะครับฉะนั้นดีลของดาวิดอาราบานะครับก็ต้องฟังดูว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอหรือไม่นะครับก็ตามนี้นะครับรอดูกันว่าจะเกิดขึ้นไหมดาวิดอาราบากับลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิเกลฟันไดกันนะครับวันนี้วิเกลฟันไดเนี่ยก็ปรากฏในสกู๊ปหนึ่งในหนังสือนะครับ ความสัมพันธ์นะครับฟันไดกับลิเวอร์พูลเนี่ย เจนวิลเลียมสแปนนะครับก็นักข่าวชาวดัตช์นะครับก็เอาส่วนหนึ่งของหนังสือนะครับมาเผยแพร่นะครับว่า ฟันไดเนี่ยตอนที่เขาจะย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับประวัติในหนังสือเล่มนั้นแหละก็ได้พูดถึงว่าฟันไดนะครับ เลือกสโมสรลิเวอร์พูลเพียงสโมสรเดียวจริงๆในการย้ายทีมนะครับฟานไดค์มีความมุ่งมั่นที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับและเขาก็คือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกในเวลานั้นนะครับในหนังสือยังบอกอีกนะครับว่าก็เป็นกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ เขาหลายๆคนสนับสนุนว่าเนี่ยเขาก็คืออลันแฮนเซนคนใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับว่าฟานไดค์เองเนี่ยมีบทพิสูจน์ของกับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ชื่นชมฟานไดค์โอ้โหยาวมากเลยนะครับแต่ผมเอาแปลแค่นี้พอว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ชื่นชมฟานไดค์มากนะครับก็ตามนี้นะครับลองมาอ่านกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะนะครับที่จะเป็นฟรีเอเจนต์นะครับก็ฟีฟ่ายืนยันแล้วนะครับว่า 30 มิถุนายนเป็นวันที่สัญญานักเตะหมดเหมือนเดิมนะครับนั่นก็หมายความว่าการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลทั่วโลกทุกลีกต้องจบก่อน 30 มิถุนายนนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เลยมีเรื่องเล่านะครับว่าใครจะหมดสัญญาบ้างเป็นฟรีเอเจนต์นะครับพูดแบบสรุปสั้นๆนะครับภาพก็คงจะไม่เรียงตามสโมสรนะครับ สโมสรที่1อาร์เซนอลนะครับไม่มีนะครับหมดสัญญาสโมสรที่2นะครับแอสตันวิลล่ามี2คนนะครับก็คือโบจันโบสตันนะครับคีแนนเดวิสนะครับขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะครับส่วนสโมสรบอร์นมัธนะครับมีอยู่ประมาณ 7-8 คนนะครับเอาคร่าวๆเนาะแล้วก็ไบรตันมี2คนนะครับเบิร์นสลีย์มี5คนนะครับเชลซีเนี่ยมีเปโดวิลเลียนโอเวเรียชิลูนะครับแล้วก็วิลลี่คาปาเยโล4คนนะครับเอาสโมสรหลักๆไหมล่ะเอาอ่านไปเลยดีกว่าเนาะก็ สโมสรเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันมี4คนนะครับเลสเตอร์ซิตี้มี4คนเหมือนกันลิเวอร์พูลมีอดัมลาลาน่าดาตาเนลคายแล้วก็แอนดี้โลเนแกนนะครับก็จะปล่อยไปนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีดาบิดซิลบากับคาดิโอบราโวนะครับก็จะปล่อยฟรีไปส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีใครเป็นฟรีเอเจนต์นะครับส่วนนิวคาสเซิลมี7คนนะครับนอริชซิตี้ไม่มีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่5คนนะครับแล้วก็ ซาแธมป์ตันมีคนเดียวเชนลองนะครับและสเปอร์มี2คนคือแยนฟาดังเกนแล้วก็มิเชลวอร์บนะครับวัตฟอร์ดมี4คนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมี2คนนะครับวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันมี3คนนะครับนี่คือจำนวนนักเตะที่จะเป็นฟรีเอเจนต์ในวันที่30 มิถุนายนนะครับลิเวอร์พูลก็มีแค่3คนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวในอดีตของแบรนแดน โรเจอร์กันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับในช่วงที่ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นนี่เป็นเกมที่เขาเรียกไม่ใช่เกมเป็นช่วงการฝึกซ้อมน่าจะอยู่อเมริกาเปล่าผมจำไม่ได้นะครับแต่ในภาพเนี่ยแบรนแดน โรเจอร์ในคุมอยู่ในปีคุมทีมอยู่ในตอนนั้นนะครับผมแปะ YouTube ไปแล้วนะครับว่า YouTube ในลิงก์เนี้ยครับ ชื่อเรื่อง พิมพ์ชื่อเรื่องใน YouTube ไปเลยนะครับว่า Being Liverpool นะครับ Being Liverpool เนี่ยก็ในข่าวเนี่ย ผมตกใจเหมือนกันดูใน YouTube อ่ะเป็นตอนเป็นในภาพนะครับในภาพใน YouTube เนี่ยเป็นเบรนแดน โรเจอร์กำลังสอนลูกทีมอยู่นะครับปรากฏว่าสเตอร์ลิงในปี 2014 นั้นเนี่ยอายุ 17 ปีนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ายังไงอ่ะ ตอนนั้นเองเขาย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ปี 58 เนาะแล้วก็ตอนนั้นเขาอายุยังน้อยอยู่นะครับถูกตำหนินะครับ นักเตะคุยกันอยู่แต่ปรากฏว่าเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยได้ยินคำพูดของสเตอร์ลิงอะไรสักอย่างนะครับก็สมัยนั้นเองเนี่ยหลักการปกครองทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยในยุคเบรนแดน โรเจอร์นะครับก็คือเขาจะไม่ให้ดาวรุ่งอ่ะ มาแบบยังไงอะสนิทสนมหรือแบบ อายุน้อยแต่มายิ่งใหญ่กว่านักเตะ senior อะไรประมาณนี้นะครับในข่าวบอกอย่างนั้นน่ะแล้วก็ ตัวของเบรนแดน โรเจอร์ก็มีการชี้ว่าสเตอร์ลิงนะครับสเตอร์ลิงก็เอ้ยผมไม่ได้พูดนะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับโดนว่าไปแล้วอะไรเงี้ยตากล้องก็ช่างเลยไปถ่ายเนาะ ผมแปะ YouTube ไปแล้วนะครับก็ลองดูกันนะครับแต่ผมเล่าให้ฟังแล้วแหละว่านี่อาจจะเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งที่ลาฮิมสเตอร์ลิงไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ลองดูกัน เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเป็นมุมมองของคนที่จะมาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็วันนี้ในข่าวเนี่ยพูดถึงสตีเฟนเจอราร์ดนะครับหรืออีกคนนึงนะครับที่จะมาแทนที่เมื่อคล็อปนะครับไม่คุมลิเวอร์พูลได้ก็คือยูเรียนไนเจลแมนนั่นเองนะครับยูเรียนไนเจลแมนนะครับเป็น ผู้จัดการทีมของสโมสรฮอฟเฟนไฮที่มีฝีมือมากนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่นะครับก็ชื่นชอบสตีเฟนเจอราร์ดในบทบาทของนักเตะนะครับแต่ในความเป็นโค้ชแล้วเนี่ยในสื่อบอกนะครับว่าบางครั้งเองนักเตะที่เก่งนะครับเป็นตำนานของสโมสรก็ไม่เหมาะกับการคุมทีมเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลมีตัวอย่างและบทเรียนมามากมายนะครับยุคนี้เนี่ยได้โค้ชระดับโลกที่ใช่อย่างเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับคล็อปสามารถคว้าแชมป์เกือบทุกอย่างแล้วล่ะเกือบทุกอย่างนะครับแต่ไม่ครบทุกอย่างหรอกก็พยายามที่มาเติมเต็มให้กับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกในสมัยแรกที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในอีก9นัดข้างหน้านี้ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในข่าวเนี่ยได้บอกนะครับว่าทายาทของคล็อปนะครับไม่น่าใช่สตีเฟนเจอราร์ดหรอกแต่ควรจะเป็นยูเรียนไนเจลแมนนะครับก็จำชื่อนี้ไว้ดีๆแล้วกันนะครับในวันข้างหน้าเมื่อคล็อปเลิกคุมทีมลิเวอร์พูลแล้วคนนี้จะมาแทนที่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของใครอีกหนอนะครับอ๋อ เรื่องราวของออสมานเดเมเล่นะครับวันนี้ออสมานเดเมเล่นี่ก็เป็นข่าวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเรื่องราวของเบอร์ 11 นั่นแหละนะครับที่หลายๆคนบอกเป็นเบอร์เก่าของแลนกิ๊กใช่ครับแต่เบอร์ปัจจุบันผมไม่แน่ใจนะครับก็ตามรายงานในวันนี้นะครับจาก The Express นะครับได้พูดถึงว่า ออสมันเดเมเล่นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นแหละนะครับแต่ถามโอกาสที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยตามรายงานของข่าวระบุไว้เลยนะครับว่าถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อออสมันเดเมเล่เนี่ยคงซื้อราคาไม่ถึงระดับ100ล้านปอนด์หรอกน่าจะอยู่ใน rate 35-40 ล้านปอนด์นะครับก็ต้องรอดูกันเนาะว่าดีลของออสมันเดเมเล่จะเกิดขึ้นไหมนะครับแต่ว่าบาร์เซโลนาคงจะไม่ขาย เดเมเล่ราคาถูกอย่างนั้นนะครับก็ตามนี้นะครับรอดูกันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันนะครับอ้าวไม่ใช่สโมสรเชลซีเรื่องราวของเชลซีที่เกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับวันนี้นะครับสโมสรเชลซีสนใจนักเตะที่ชื่อว่าลูก้าวาสมิธนะครับวาลสมิธนะครับก็เป็นนักเตะนะครับวัย 23 ปีของสโมสรไฟบวกนะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยเคยสนใจนักเตะคนนี้ในข่าวบอกอย่างนั้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เองเนี่ย ตัวของวายสมิธนะครับท่านที่ผิดขออภัยแล้วกันนะครับก็ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ20ล้านปอนด์นะครับที่เชลซีจะเซ็นนะแต่ตอนนี้เองอ่ะ เจ้าตัว สโมสรเชลซีเป็นเต็งหนึ่งละแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเบนเข็มนะครับเบนเข็มไปเซ็นกับทิโมเวนเนอร์แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือไมลอดราชิก้านะครับกับค่าตัว33ล้านปอนด์ของเวเดอร์เบนแทนนะครับคือเอาง่ายลิเวอร์พูลสนใจคนนักเตะคนนี้ตรงกับเชลซีวันนี้เชลซีจะได้เป็นเต็งหนึ่งละที่จะเซ็นสัญญากับลูก้า วอลสมิธครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เดเมียนโกโมรีกันนะครับอดีตผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของลิเวอร์พูลและสเปอร์นะครับเดเมียนโคโมรีวันนี้นะครับก็ได้พูดคุยถึงมาตรการในการป้องกันไวรัสโคโรนาของแต่ละสโมสรนะครับก็ตอนนี้พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดเมียนก็มองนะครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับไงเสี่ยงต่อนักเตะเหมือนกันแต่บางอย่างก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับซึ่งเดเมียนโกโมรีก็บอกนะครับว่าก็มีหลายสโมสรนะที่ไม่มีความพร้อมในการที่จะต้องไปรักษาโรคเมื่อเกิดเหตุนะครับก็คือการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยมันต้องใช้เงิน ก็น่าจะมีประมาณ3สโมสรหลักๆที่รวยอ่ะนะครับไม่ต้องบอกว่าสโมสรไหนที่ร่ำรวยมากๆก็ สามารถรับมือกับมาตรการเขาเรียกไงไวรัสโคโรนาได้นะครับแต่สโมสรเล็กๆอ่ะถ้ามันมีค่าใช้จ่ายระดับสูงเนี่ยน่าจะยากนะครับนี่ก็เป็นความเห็นของเดเมียนโกโมลี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีโมเวอร์เนอร์กันนะครับก็ข่าวออกมาทางเยอรมันก็บอกว่า ลิเวอร์พูลไม่ติดต่อการเซ็นสัญญากับทีโมเวอร์เนอร์กับไลซิกเลยนะครับไลซิกออกมาประมาณนั้นนะแล้วทีโมเวอร์เนอร์เนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือตามรายงานจากสื่อในวันนี้เนี่ยก็บอกนะครับว่าคือฝั่งของไลซิกเนี่ยทราบนะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจทีโมเวอร์เนอร์จริงนะครับแต่ว่าดีลที่ยื่นอย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลในตอนนี้ยังไม่มีนะครับทีโมเวอร์เนอร์ก็อาจจะไปเรียนภาษาอังกฤษไว้เพื่อเป็นความรู้แค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซอร์ดานชากิรี่กันนะครับหัวข้อข่าวก็พูดถึงชากิรี่ไปแล้วนะครับแต่คราวนี้พูดถึงราคานะครับราคาในการเซ็นสัญญาจากสโต๊กซิตี้มาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2018 นั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเซ็นมาแค่18ล้านปอนด์นะครับแต่วันนี้ลิเวอร์พูลจะขายที่28ล้านปอนด์นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยชากิรี่อายุ28ปีแล้วนะครับขาย28ล้านปอนด์แม่เหมือนคูณด้วย10ล้านปอนด์ไปเลยเนาะง่ายๆนะครับไม่ใช่สิก็ขายตามราคาอายุเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับก็ชากิรี่นะครับได้รับความสนใจจาก CSK Moscow Roma แล้วก็เซบีย่านะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะได้ย้ายหรือไม่ได้ย้ายนะครับปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับเป็นประเด็นข่าวที่ผมนำเสนอไปนะครับเรื่องราวของคูตินโญ่กับลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับการย้ายทีมเลยแต่เป็นเรื่องของการจำนวนนัดที่ลงสนามนะครับคือในสัญญาของคูตินโญ่เนี่ย ต้องลงสนามให้บาร์เซโลนา100 นัดลิเวอร์พูลจะได้เงินสด18ล้านปอนด์นะครับได้เงินมาเลยแต่ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคูตินโญ่กำลังจะถูกขายแล้วก็ตัวของคูตินโญ่เองเนี่ย ลงสนามไปแค่86 นัดแค่นั้นเองนะครับเหลืออีก14 นัดลิเวอร์พูลจะได้18ล้านปอนด์แต่ดูแล้วเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลเป็นคลิปแรกในรูปแบบใหม่นะครับก็อยากให้แฟนลิเวอร์พูล ติชมผมด้วยนะว่าการจัดรูปแบบใหม่เป็นยังไงนะครับข่าวก็เป็นข่าวใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับที่เพิ่งออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงดีลของทิโม เวอร์เนอร์นะครับแล้วก็ลาชิก้าแล้วก็เดียโก้คาร์ลอสเนี่ยส่วนซาดานชากิรี่ตามข่าวเนี่ย ไม่น่าจะถูกขายนะครับผมดูจากบทวิเคราะห์ของข่าวแล้วเนี่ย ซาดานชากิรี่น่าจะเป็นกำลังเสริมชั้นยอดของซาร่านะครับก็ยังมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยแต่ถ้าเจ้าตัวอยากย้ายก็ปล่อยเขานะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทรูวิชั่นนะครับสดที่นี่ที่เดียวทรูวิชั่นนะครับสนใจสมัครทรูวิชั่นโทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ